วันนี้ก็ได้ทางบริษัทเมืองเศรษฐกิจพอเพียงโดยผู้การคัมภีร์ผมก็เป็นตัวแทนที่มามอบหน้ากากอนามัยให้กับสำนักงานเขตจตุจักรครับเพื่อจะได้ส่งมอบให้พี่น้องประชาชนในเขตต่อไปครับ
อ่าบริษัทเมืองเศรษฐกิจพอเพียงจะเดินหน้ากับโครงการนี้อย่างไรต่อไปครับ
คือจริงๆแล้วโครงการนี้เป็นโครงการที่บริษัทได้จัดตั้งขึ้นมาแล้วคือภายใต้โครงการ SkyMed NewGen ปันน้ำใจสู่สังคม มอบหน้ากากอนามัยจำนวน ห้า ล้านชิ้นทั่วประเทศ ซึ่งก็ได้ดำเนินการมาโดยตลอดครับเรามอบทั้งหน่วยงานรัฐหน่วยงานเอกชน แล้วก็ทางมูลนิธิต่างๆที่ยังขาดแคลน หน้ากากอนามัยเราก็ได้ไปส่งมอบอยู่ตลอดเพื่อจะได้ช่วย ป้องกันพี่น้อง คนไทยด้วยกันครับมีความยินดีมากครับ
อ่ามองสถานการณ์โควิด ต่อไปเป็นอย่างไรบ้างครับผม
อืมจริงๆแล้วเนี่ยก็ถ้าใครมีโอกาสได้ฉีดวัคซีนก็ถือเป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้าไม่ได้ฉีดเราก็ต้องการ์ดอย่าตกแล้วก็ป้องกันตัวเองด้วยหน้ากากอนามัยเนี่ยแหละครับแล้วก็อาจจะ พกเจลแอลกอฮอล์บ้างแล้วก็ ลองสมุนไพรไทยบ้างเพราะมันมีผลงานวิจัยที่รองรับอยู่ ครับน่าจะเป็นทางเลือกที่ดี
อ่าสุดท้ายนี้อยากให้ท่านฝากถึงประชาชนเกี่ยวกับการป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า ครับ
มีโอกาสฉีดวัคซีนก็ฉีดกันนะครับแล้วก็ หน้ากากอนามัยสำคัญที่สุดแล้วก็ไปที่ไหนมือไปสัมผัสอะไรก็พยายามพกเจลแอลกอฮอล์ไว้ ถ้าสามอย่างนี้ก็น่าจะช่วยได้เยอะแล้วครับ
ปลื้มใจมากที่ทางบริษัทเนี่ย ได้คำนึงถึงประชาชนโดยทั่วไปโดยนำแมสมาบริจาคให้กับสำนักงานเขตเนี่ยจำนวน หนึ่งพัน กล่องนะครับซึ่ง ทางสำนักงานเขตเนี่ยก็คงจะนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชน ที่ ขาดแคลนนะครับไม่สามารถเปลี่ยนแมสได้บ่อยๆซึ่งผมก็เห็นอยู่เป็นประจำนะครับที่ว่า แมสที่เขาใส่อยู่เนี่ยค่อนข้างเก่ามากนะครับ